มะม่วงที่หนึ่งปีสิมีให้กินแค่ครั้งเดียว พี่น้องได้กินไปครับปีนี้ นั่นก็คือบักม่วงกะล่อนหรือว่าบักม่วงน้อยหรือว่าบักม่วงบ่ายโบกนี่ล่ะครับ ถ้าพี่น้องบ่ทันได้กินก็ตามกะปอมมาเบิ่งเลยเด้อครับ มื้อนี้กะปอมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับว่าบักม่วงสำหรับผมที่อร่อยที่สุดในโลกนี้สำหรับผมนี่ครับคือบักม่วงชนิดนี้ล่ะครับ สวัสดีครับผมกะปอมจาก มาเดอร์เชฟเด้อครับ มื้อนี้มาที่ทุ่งนาครับมาเก็บบักม่วงบ่ายโบกครับพี่น้อง บักม่วงบ่ายโบกหรือว่าบักม่วงกะล่อน บักม่วงกอสอ บักม่วงน้อย แล้วแต่หม้องบ้านใดสิเอิ้น และบ้านพี่น้องเอิ้นว่าบักม่วงอิหยังแหน่ครับ แต่ว่าบักม่วงบ้านผมเนี่ยครับเอิ้นว่าบักม่วงบ่ายโบกหรือว่ายัดโบกครับ มันคือการเอาเม็ดมะม่วงนะครับออกมาแล้วก็เอาข้าวเหนียวไปยัดแทนแล้วก็กินครับพี่น้อง ถ้าตามบ้านนอกหรือตามต่างจังหวัดเนี่ยครับก็จะรู้จักบักม่วงนี้ดีครับ คือ rare item ในการกินเลยครับพี่น้อง ต้องกินหน่วยที่มันหล่นเด้อครับ เพราะว่าถ้าสอยมาบ่มเนี่ยครับมันสิบ่แซ่บเดะครับพี่น้อง มันสิสู้ลูกที่หล่นลงมาบ่ได้เลยครับ เพราะว่าธรรมชาติเลือกให้แล้วครับว่ามื้อนี้มึงต้องกินหน่วยนี้เด้อ มันเลยเฮ็ดให้บักม่วงเนี่ยครับเป็นบักม่วงที่น่าสนใจบักคักเลยครับพี่น้อง หลังจากได้มาแล้วผมก็จะมาล้างทำความสะอาดแบบนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องก่อนสิเอาไปกิน เพราะว่าเราต้องดูดโบกของเขาครับ แบบกัดนะครับมันจั่งสิได้สะอาด เพราะถ้าเราบ่ล้างทำความสะอาดครับทั้งยางทั้งดินที่มันตกลงมาทั้งโคลนเนี่ยครับมันอาจจะบ่สะอาดหรือบ่ปลอดภัยครับ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยครับก็คือไปนาไปไร่ไปนาเนี่ยครับถ้าเห็นมันหล่นก็เช็ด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 แล้วก็ปาดแล้วก็บายเข้ากินเลยครับยัดโบกกินเลย นั่นล่ะครับคือความเรียบง่ายของสมัยก่อน แต่ว่าสมัยนี้มันก็เชื้อโรคหลายครับพี่น้อง มันบ่ได้สะอาดคือสมัยก่อนแล้วครับ สมัยก่อนเนี่ยครับน้ำบวกควายเนี่ยครับพี่น้องเคยกินบ่ครับ ถ้าผู้ใดเกิดทันสมัยเก่านะครับน้ำบวกควายเนี่ยครับกินได้เด้อครับ ซุมื้อนี้โอ้ยอย่าว่าแต่บวกควายเลยครับแม้แต่น้ำประปาเนี่ยครับแทบบ่สะอาดเลยครับ นี่เราสิบีบออกมาแบบนี้ครับพี่น้องแล้วก็เอาข้าวยัดเข้าไปครับ เป็นเมนูที่เรียบง่ายบักคักเลยครับ แต่ว่ามันมีมนต์ขลังและมีความทรงจำครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนคงสิมีความทรงจำกับเมนูนี้ บ่ว่าสิเป็นการโดดเรียนไปเก็บบักม่วง หรือว่าไปญาดกันเก็บบักม่วง บางคนเนี่ยครับถึงกับทะเลาะกันเลยครับในการไปแย่งบักม่วงกันจนได้เอามาเล่าตอนใหญ่ตอนโตนี่ล่ะครับพี่น้อง นั่นล่ะครับคือความทรงจำของบักม่วงนี้ พี่น้องมีความทรงจำแบบใดครับเกี่ยวกับบักม่วงนี้พี่น้องก็มาเม้นคอมเมนต์ให้ผมได้ฟังได้เว้าให้กันฟังหน่อยครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะพาพี่น้องไปแช่ข้าวครับหรือพาพี่น้องไปนึ่งข้าวเนี่ยนะครับ ข้าวบ้านผมเนี่ยครับสิแช่อยู่ประมาณคืนหนึ่งเลยครับแต่ว่าบางครั้งก็แช่ห้าหกชั่วโมงก็ได้ครับและมีพี่น้องหลายคนถามว่ากะปอมมีวิธีนึ่งข้าวให้มันอยู่ได้โดนโดนให้มันนิ่มๆโดนโดนบ่มาครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิแนะนำครับหลังจากล้างทำความสะอาดข้าวเรียบร้อยแล้วผมจะแช่ไว้ห้าหกชั่วโมงให้มันเรียบร้อยแบบนี้นะครับพอครบห้าถึงหกชั่วโมงนะครับผมจะมาฟายข้าวขึ้นครับน้ำที่ฟายข้าวเนี่ยครับห้ามเอาถิ้มนะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้ใช้เทคนิคนั้นครับให้เอาน้ำแช่ข้าวขาวๆนะครับไปใส่อีฟ็อกซี่หรือแนวฉีดครับพี่น้องเวลาส่ายข้าวเนี่ยครับหรือข้าวสุกแล้วให้เราฉีดเขาลงไปในข้าวครับ ตัวยางหรือเจลนะครับที่มันอยู่ในอันน้ำอันแช่ข้าวเนี่ยครับมันสิเข้าไปเคลือบผิวข้าวแล้วมันสิเฮ็ดให้ข้าวนิ่มไปทั้งวันเลยครับพี่น้องลองเอาสูตรนี้ไปใส่เบิ่งครับพี่น้องเคยได้ยินบ่ครับพี่น้องเฮ็ดหมูปิ้งไก่ย่างเนี่ยครับเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเบิ่งเลยครับผมบอกเลยว่ายายเคยเฮ็ดให้กินครับ texture ของข้าวเนี่ยครับมันจะนิ่มไปหมดมื้อเลยครับพี่น้องหรือพี่น้องมีสูตรอื่นก็แนะนำมาได้เด้อครับแต่ว่าผมใช้สูตรนี้แต่ว่าด้วยความที่ว่ามื้อนี้เอามายัดบ่ายโบกครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ผมก็จะนึ่งข้างละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็มาเขย่ามาซักข้าวแบบนี้เด้อครับพอถ้าซักข้าวเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอามานึ่งต่ออีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ปลงลงครับแล้วก็เอามาส่ายข้าวนี่ล่ะครับจังหวะนี้ล่ะครับพี่น้องส่ายก็เพื่อระบายความร้อนออกมาครับแล้วพี่น้องเอา อีฟ็อกซี่ ฉีดลงไปเด้อครับคือเอาน้ำเข้ามาเมื่อกี้นะครับที่ว่าใสๆเนี่ยครับใสๆขุ่นๆนะครับมาฉีดฉีดแล้วคนให้เข้ากันแล้วก็ตบๆๆแบบนี้ครับแล้วก็เอาไปใส่กล่องข้าวไว้ครับข้าวพี่น้องก็สินิ่มเบิดมื้อเบิดวันเลยครับพี่น้องบ่เชื่อลองเฮ็ดเบิ่งครับด้วยความที่ว่ามื้อนี้หา อีฟ็อกซี่ บ่เจอครับก็คือแนวฉีดเนี่ยนะครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับจั่งใดก็ขออภัยเด้อครับพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผมหลังจากนึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วก็เอิ้นตากับยายครับยายก็ยังพายกล่องข้าวคู่ใจเลากลับมาอยู่ครับทั้งที่อยู่หั้นมันเป็นข้าวเย็น นี่ล่ะครับเมนูมื้อนี้ก็เป็นเมนูที่เรียบง่ายบักคักเลยครับบ่แม่นเมนูที่มันเลิศหรูเลยครับบางครั้งคนเราเด้อครับพี่น้องอาจสิต้องกินเมนูที่มันเรียบง่ายแต่ว่ามันคือความเคยชินครับเราเกิดมาเราเห็นบักม่วงนี้เราเห็นอาหารแบบนี้แล้วบางคนอาจสิบอกว่ากุ้งล็อบสเตอร์เนื้อวากิวคืออาหารชั้นเลิศแต่สำหรับบางคนแล้วพี่น้องรู้บ่ครับว่าแค่บักม่วงน้อยหรือบักม่วงบ่ายโบกหน่วยเดียวเนี่ยครับเนื้อวากิวเป็นโลก็ยังสู้บ่ได้ครับคนเราจั่งว่าครับมักบ่คือกันมักอิหยังก็กินอันนั้นล่ะครับความชอบคนบ่เหมือนกันบ่ได้อยู่ที่ราคาครับมันอยู่ที่ความชอบของตัวบุคคลครับว่าเขามีความทรงจำหรือเขามีความผูกพันในอาหารแบบใดอยู่ซื่อซื่อสิให้มาฝรั่งมากินข้าวเหนียวซุมื้อแทนสปาเกตตีที่เขาเติบโตมามันก็เป็นไปได้ครับแต่มันก็มีส่วนน้อยครับต่างคนต่างมีความทรงจำในอาหารของตัวเองครับพี่น้องเราใหญ่มาแบบใดเราก็มักกินแบบนั้น คือจั่งเขาว่าเนาะครับอิหยังก็บ่ดีส่ำรสมือแม่รสมือตารสมือยายรสมือพ่อมือแม่เราตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่รสมือแม่เพิ่นนี่ล่ะครับเฮ็ดอาหารมาให้เรามาแต่ใดแต่ไรสุดท้ายแล้วถ้าพี่น้องมีโอกาสก็กลับไปดูแลคนที่พี่น้องรักเด้อครับเพิ่นดูแลเรามาดีขนาดใดมดก็บ่ให้ไต่ไรก็บ่ให้ตอมแต่ว่าปล่อยให้ยุงจ่อซื่อซื่อครับพี่น้องถ้าพี่น้องคิดฮอดบ้านก็หาเวลากลับบ้านเด้อครับสำหรับผมเป็นกำลังใจให้พี่น้องเสมอครับฝากกดแชร์กด Like เป็นกำลังใจให้กะปอมเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแหน่เด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆและสวัสดีครับ
แซ่บหวาน